วิว วรรณรทเคลื่อนไหวทันทีค่ะ หลังเจษยอมรับว่าเลิกกันจริง น้ำตาคลอยังรักเขาอยู่ จากกรณีที่หลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ของวิว วรรณรทและเจษ เจษฎ์พิพัฒน์สรุปความสัมพันธ์ทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไร ล่าสุดเจษได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกและชัดเจนทุกประเด็นกับกองทัพสื่อ ถึงหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ข่าวออกมา คือคุยกันแล้วว่าเลิกกัน เลิกกันสักพักแล้วค่ะ และสาเหตุตอบเท่าที่ตอบได้ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของทุกคู่ ที่มีทั้งความสุขและมีทั้งเรื่องที่ไม่เข้าใจ ซึ่งเราก็พยายามปรับกันมาเรื่อยๆ เราพยายามกันอย่างเต็มที่ทั้งสองคนแล้ว การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการคุยกันครับ จนกระทั่งมันถึงจุดที่ต่างคนต่างรู้สึกว่าปรับมากเกินไป มันอาจจะเป็นการเอาเปรียบความรู้สึกของทุกฝ่าย เราปรับกันมานานแล้วครับ และสุดท้ายก็ตกลงกันด้วยดีค่ะ ซึ่งล่าสุดหากเข้าไปส่อง ไอ จี วิว วรรณรทก็ได้เคลื่อนไหวล่าสุดหลังเจษได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกันจริง โดยวิวได้โพสต์สตอรี่ออกกำลังกายพร้อมกับอิโมจินิ้วสู้ๆค่ะ